สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Home Man Channel วันนี้ผมจะมารีวิวกระเป๋า Freitag ที่กำลัง เป็นเทรนด์อยู่ในกลุ่มวัยรุ่นตอนนี้นะครับ ก็ คลิปนี้ก็ไม่ได้จะมาโอ้อวดกระเป๋าที่มีหรือว่า จะมาอวดว่ามีหรือยังไงแค่จะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูว่า แต่ละรุ่นมีฟังก์ชันยังไงบ้างแล้วมันคุ้มหรือเปล่าในความคิดส่วนตัวของผมนะ ก่อนอื่นก็ต้องมาพูดถึงประวัติของ กระเป๋า Freitag ยี่ห้อนี้ก่อนนะครับ คือกระเป๋ายี่ห้อนี้คือ มันทำมาจากผ้าใบรถบรรทุก ที่เอาไว้คลุมหลังรถบรรทุกครับ แต่ว่าทุกผ้าใบที่เอามาทำกระเป๋าอะต้องผ่านการใช้งานจริงมาแล้ว ไม่แน่ใจว่ากี่ปี แต่ต้องผ่านการใช้งานจริง ๆ มาแล้ว คือมันจะมีความเก่า อยู่แล้วใครที่แบบชอบของเก่าหรือว่า ชอบเล่นของเก่าอ่ะ คุณจะ เขาเรียกว่ามี energy ในการแบบใช้กระเป๋าเนี้ย โอเคเรามาเริ่มกันที่ใบแรกจะเริ่มจากใบเล็กๆก่อนแล้วกัน ใส่ของกระจุกกระจิก ใบแรกก็จะ กุกิชื่อว่า รุ่นแบร์นะครับ แต่ว่ารหัสเดี๋ยวจะขึ้นให้ข้างล่างนี้ เป็น F สักอย่าง รุ่นแบร์นี้ก็ฟังก์ชันไม่มีอะไรเลย มีตา Freitag เล็กๆ แล้วก็มีซิป เป็นพลาสติก ดูกองแกงนิดนึง ข้างในก็อเนกประสงค์ ส่วนใหญ่จะเอาไว้ใส่สตังค์ อันนี้ของผมเอง สีเขียวกับสีขาว อันนี้ของแฟนผม เป็นสีดำแล้วก็สกรีนสีขาว สวยดี แล้วก็ไว้ใส่เป็นกระเป๋าตังค์ อ่ะ ใบที่สองนะครับ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นพ่อของแบร์ครับ ใบก็จะยาวขึ้นมานิดนึง ก็ dimension ก็จะประมาณนี้ อ่ะ ผมเทียบไปดู ชื่อรุ่นว่าเซเลน่านะครับ ส่วนรหัสเดี๋ยวผมขึ้นได้เหมือนเดิม อันนี้ก็ทรงๆเหมือน กล่องดินสอเนาะ แล้วก็มีตาเหมือนเดิมเหมือนแบร์เลย แล้วก็ ซิปก็พลาสติกดูกองแก๊งเหมือนเดิม ก็ใส่เป็นกระเป๋าดินสอ ใส่ใบเรียนหนังสือครับ ประมาณนี้ ก็ต่อไป อันนี้ก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุด น่าจะออกเพิ่งออกปีที่แล้ว เป็นถุงผ้ารักโลกนะ จริงๆ ตอนแรกผมก็ซื้อมาไม่รู้จะซื้อมาทำไม ยังไม่ได้ใช้ แต่ว่า เขาเพิ่งรณรงค์ไม่แจกถุงพลาสติก คุณไปเซเว่นคุณก็กำอันนี้ไปเลย แล้วพอคุณซื้อของเสร็จคุณก็คีบมันออกมา มันจะคีบเป็นถุง นี่ ผลิตจากขวดน้ำใช้แล้ว น่ารักดี จริงๆแล้วส่วนที่เป็นผ้าใบก็มีอยู่แค่นี้ ที่เป็นกิมมิคของ Freitag โอเค ใบต่อไป ก็จะเป็นใบนี้ อันนี้ก็จะ pattern เดียวกันกับ แบร์กับเซเลน่านะ ชื่อรุ่นว่าชัก ก็ใหญ่ใหญ่ขึ้นมาหน่อย ซิปเหมือนเดิมกองแกงมาก ก็ไม่มาก ก็ดูเป็นซิปพลาสติก แล้วก็มีตา Freitag ตรงนี้ อันนี้ก็ไว้ใส่พวก กระจุกกระจิกเหมือนเดิม ใส่กระเป๋าตังค์โทรศัพท์เวลาไปข้างนอกก็ถือ เท่ๆดี เป็นเขาเรียกว่ากระเป๋าอะไรอะ บอกไม่ถูกเหมือนกัน บางคนก็มีสายคล้องเข้ามาคล้องแขนตรงนี้ อย่างนี้ได้ อันนี้ก็สีขาวล้วน น่ารักดี ใบต่อไปก็จะเป็นพ่อของชัก ชื่อรุ่นว่าแดน ให้ดู ขนาดชัดๆประมาณนี้ อันนี้ประมาณขนาด A4 นะ pattern เหมือนเดิมเป๊ะ ซิปพลาสติก ตา Freitag แต่ว่า อันนี้ใส่ A4 ได้ ใส่ เอกสารไปเรียน แล้วก็มีเขาเรียกว่า เป็น Auto Function เวลาคุณเดินร้อนๆ คุณก็เอาเนี่ยมากันแดดได้ หน้าคุณจะได้ไม่ดำไง แต่อันนี้ก็ แพงกว่าราคาป้ายนิดนึง เพราะว่าสีดำนะ เพราะว่าสีดำเป็น เขาเรียกว่า demand กับ supply ไม่เท่ากันน่ะ คือ demand มันเยอะกว่า มันก็เลยราคามันก็เลยโดดไปหน่อย นี่ก็สีดำสกรีน ตัวหนังสือ ชื่อว่าอิง ไม่รู้ชื่อใคร แต่ว่าสีดำก็เลยซื้อมา น่าเป็นชื่อกิ๊กมั้ง ล้อเล่น นี่แดน รุ่นต่อไปก็จะเป็นรุ่นเขาเรียกว่า top hit ในหมู่วัยรุ่นไทย ชื่อรุ่นว่า Hawaii 5O เป็นกระเป๋า ทรง Messenger นะสะพายข้าง ประมาณน่าจะสะพายเขาเรียกว่ากระเป๋าสะพายข้างปะ
อืม
กระเป๋าสะพายข้างนะ ก็ฟังก์ชันก็ใส่ของได้เยอะขึ้นนะ แล้วขอบตรงนี้ก็เอามาจากยางในของจักรยานเป็นการรีไซเคิล นี่เป็นกิมมิคของ Freitag แล้วก็สายก็มาจาก belt ที่คาดเป็น belt ในรถยนต์ ตรงนี้ก็จะมีฟังก์ชันนิดนึงในการปรับสายก็ปุมาแล้วก็ปรับได้ ตามใจชอบ เปิดมาก็มีซิปช่องเล็กๆที่ใส่ของเหมือนเดิม นี่ ส่วนข้างในก็ ไม่เป็นไรเอามีตังค์ไว้10 บาท ไม่เกี่ยว นะ ก็จะมีลิ้นนี่เขาเรียกว่าลิ้น ไว้ใส่ของแยกนิดหน่อย ประมาณนี้ ส่วนที่ถามว่า ทำไมถึงไม่มีเสียง เปิด แบบผมเคยขึ้นรถไฟฟ้าเพื่อนๆ แล้ว คนนั้นเขาใช้กระเป๋า Freitag แต่ว่าเขาอะไม่ได้มีแม่เหล็กอันนี้ คือทุกคนบนรถไฟฟ้าเงียบหมดเลย แต่พอเขาฉีกกระเป๋า มันจะดัง <laughs> เหมือนเป็ด ปึ๊บแล้วทุกคนก็แบบตกใจเสียงอะไร ตั้งแต่วันนั้นมาผมก็เลยซื้อแม่เหล็กมาติด แม่เหล็กก็ไปหาเองนะ ในโซเชียลเยอะแยะ ไม่มีเสียง อ่ะเป็นแม่เหล็กดูด แทนที่จะเป็นตีนตุ๊กแก อันนี้ก็ นะสีแดงเลือดหมู เข้ากับสีเสื้อเลยแต่งตัวง่าย แล้วก็มีฮาวายอีกอันหนึ่งอีกใบหนึ่งเป็น เขียนว่าอะไรไม่รู้นะ แต่ขึ้นต้นด้วยตัว P เป็นชื่อ ขึ้นต้นของชื่อผม เป็นตัวพยัญชนะ พาร์ทก็ P ก็สวยดีก็เลยซื้อมา ฟังก์ชันเหมือนกัน แล้วก็มีลิ้นแต่ลิ้นสีน้ำเงิน อ่ะ อันนี้ก็มีแม่เหล็กเหมือนกัน ไม่มีเสียงแขวง เงียบ นี่ฮาวายฟักโบ ต่อไปก็เป็นใบใหญ่แล้ว อารมณ์เหมือนกระเป๋าไปยิมนะ อันนี้ชื่อรุ่นว่า Louis รหัสก็เดี๋ยวขึ้นข้างล่างเหมือนเดิม ก็อันนี้เป็นกระเป๋าทรง สปอร์ตนะ มีถุงหิ้วตรงนี้หิ้วได้ แล้วก็มีสะพายข้างได้ อย่างนี้สะพายข้างไว้ข้างหลัง ก็ ส่วนไอ้ที่ปรับนี่ก็เหมือนกับรุ่นเมื่อกี้ Hawaii Five-O ก็เปิดขึ้นแล้วก็นี่ เปิดขึ้นแล้วก็ปิดปรับเพื่อ adapt สาย ส่วนข้างในก็ฟังก์ชันก็มากมายใส่ของได้เยอะมาก แล้วก็มี เขาเรียกว่าช่องเสริมนะตรงนี้ ก็ไว้แบ่งของเป็นช่องช่อง ช่องใหญ่ช่องเล็ก นะ แล้วก็มีช่องใส่ของกระจุกกระจิกตรงนี้อีกช่องหนึ่ง เอาไว้ใส่พวกกระเป๋าตังอะไรก็ได้ เพราะว่าเวลาคุณสะพายอย่างนี้ใช่ไหม คุณใส่กระเป๋าตังคุณตรงนี้คุณก็เปิดเอา ออกมาได้นะ อันนี้ก็สีขาวสกรีนสีเทา เป็นผ้าเงานะ เปื้อนไม่เปื้อนเปื้อนยากอยู่แต่ว่า ผมก็ใช้จนมันเปื้อนอ่ะ งงปะ นะ นี่ก็ดีเอาไว้ไปเตะบอลหรือว่าไปยิมใส่ของได้เยอะดี อันนี้ชื่อรุ่นว่า Flint ก็ เป็น backpack นะ ข้างหลัง สายก็เป็นเหมือนเดิมเป็นทำมาจาก belt สายสะพาย อันนี้ก็มีบุข้างหลัง กันไม่ให้มันเมื่อย นุ่มๆ ก็ช่องก็ตามนี้เลย มีช่องใส่หนึ่งช่อง สองช่อง แล้วก็ ช่องข้างในนะ มีที่ใส่โน้ตบุ๊กตรงนี้ แล้วก็มีที่รัดของ แล้วก็ที่แบ่งเหมือนเดิมคล้ายๆลุยส์เลย เนี่ยมีช่อง แต่ว่าข้อเสียของรุ่นนี้ก็คือ ซิปแม่งจะยาวไปไหน คือจริงๆทำแค่ถึงตรงนี้แถวๆนี้ก็พอไหมปกติอ่ะ อันนี้แม่งล่ำถึงตรงเนี้ย เปิดเอาอะไรอ่ะ งงมาก แล้วคือถ้าสมมติว่า เอาไปเมืองนอกแล้วซิปเกิดแตกตรงเนี้ย คือของคุณจะไหลออกหมดเลยอ่ะ เพราะมัน คือมันอ้าปากอ่ะสมมติที่ต่างซิปคุณแตกตรงเนี้ย คือของคุณจะร่วงอ่ะ get ปะจริงๆทำซิปแค่ถึงตรงนี้ก็พอมั้งอ่ะ แล้วก็เอาผ้าใบมาคลุมอะไรก็ได้ปะ แต่ก็ ดูเป็น โดยรวมกระเป๋าก็ ดูเป็น city boy ดี มีช่องใส่โน้ตบุ๊ก สำหรับคนไปทำงานนะก็ไปเที่ยวต่างจังหวัดนะ ใช้ได้ ก็ตามนี้ ก็จบกันไปแล้ว สำหรับการรีวิวกระเป๋าที่ผมมีอยู่ ถ้าเพื่อนๆสนใจใบไหนก็ลองเอาชื่อรุ่นที่ผมขึ้นให้ ตอน ที่พูดไป search ดูในอินเทอร์เน็ตได้ครับ ก็ ส่วนน้องๆคนไหนที่ ยังมีเงินหรือยังไม่มีเงินหรือว่ายังหาเงินเองไม่ได้ เพราะว่ากระเป๋ามันค่อนข้างมีราคาค่อนข้างสูงนะ ก็ อดออม อย่าไปขอพ่อแม่หรืออะไร นะ คุณขำอะไรอ่ะ คนหลังกล้องอ่ะ อีกอย่างหนึ่งคือกระเป๋า Freitag อ่ะ มันจะมีแบบ สีที่หายาก แล้วคนต้องการสูง คนก็เลยเอามา resell ก็ ไม่รู้นะ มันแล้วแต่คนอยู่ที่ใจ คำว่าถูกใจ มันไม่มีคำว่าแพง คุณชอบก็ซื้อมาเลย ก็ซื้อมานะ ถ้าใช้แล้วทำให้คุณมั่นใจหรือว่า คุณรู้สึกอยากที่จะใช้มันก็ ซื้อมา ก็ หาซื้อกระเป๋า Freitag ได้ตามช็อปนะ เยอะแยะ มีช็อปที่สยามสแควร์อยู่ข้างๆคาร์นิวัล ใหญ่มาก 2 ชั้น กระเป๋าเยอะมาก แล้วก็ตามพอนโตร ในเซ็นทรัลนะครับ เซ็นทรัล ร้านที่ขายกางเกงยีนอ่ะเขาก็เป็นเจ้าของเดียวกัน ก็จะมีขาย ก็ เหมือนจะมีสาขาต่างจังหวัดด้วยมั้ง ก็ลองไปหาดู ในเว็บไซต์ก็สั่งออนไลน์ได้นะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ รับดูกันจนจบนะครับ หวังว่าจะช่วยในการตัดสินใจในการซื้อหรือว่า อยากจะตามล่ากระเป๋าที่เพื่อนๆอยากได้ นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Hope Man ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ